ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:40 น.ของวันที่ 2 มิถุนายน 2567 วันนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าที่วัดหลวงปู่ฮกจังหวัดชลบุรี จะมีการแจกธนบัตรขวัญถุงให้เป็นที่ระลึก จำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ย 5,000 ใบ แจกตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าธนบัตรขวัญถุงจะหมด ที่เราตื่นเช้าเนี่ยไม่ใช่ว่ากลัวของจะหมดนะ แต่ว่าช่วงสายๆก็คือต้องเข้าทำงานต่อ ก็เลยต้องรีบไปต่อแถวแต่เช้าเพื่อที่พอรับธนบัตรขวัญถุงเสร็จแล้วจะได้เข้าทำงานต่อ เดี๋ยวเราก็ จะต้องเดินทางไปวัดหลวงปู่ฮกกัน ไป let's go ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:35 น.ก็เดินทางถึง วัดราชเรืองสุขเป็นที่เรียบร้อยนี่ วิวทิวทัศน์ดีมาก ก่อนที่เราจะเข้าไปต่อแถวก็ ชมวิวตรงนี้ก่อน ตอนนี้คนยังไม่เยอะ แต่ยังไม่เห็นว่าด้านในมีแถวหรือไม่ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน บรรยากาศออกครึ้มๆ นี่ บรรยากาศดีมาก นี้หลวงปู่ฮกก็เพิ่งลงมาจากกุฏินะครับ หลวงปู่ก็เพิ่งลงมาจากกุฏิ บรรยากาศก็มีคนเริ่ม มาบ้างทยอยมาบ้างแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็นั่งรอสักพัก รอเวลาก่อน ได้รับแจกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับธนบัตรขวัญถุง วัดราษฎร์เรืองสุขนี่ ก็จะเป็นเลข10อายุวัฒนมงคล100 ปี นี่นะครับ สวยงาม ธนบัตรขวัญถุง ที่วัดก็เริ่มแจกธนบัตรตอน 6:15 น.เพราะว่าเริ่มมีคน มาเข้าแถวจำนวนมาก ก็เลยทางวัดเลยแจกก่อนเวลาที่กำหนด แต่ว่า ธนบัตรสร้างจำนวน 5,000 ใบก็น่าจะเพียงพอกับ จำนวนลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบไหว้วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้ว ก็เสร็จเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะ เพราะตอนแรกคิดว่าแจก 7 นาฬิกา เดี๋ยวจะ ไปทำงานไม่ทัน อันนี้ก็เริ่มแจกตั้งแต่ 6:15 น.ตอนนี้ก็เวลา 6:23 น.เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันละ